สวัสดีครับ ก็จาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เราไปเล่น zipline โป่งแยงมานะครับผมก็ หลังจากเล่นเสร็จก็ไป เข้าตัวเมืองแล้วก็เดินตลาดตอนกลางคืนที่เป็นตลาดท่าแพนะครับผมเสร็จปุ๊บก็กลับมายังที่พักนอนพักผ่อน แล้วก็ ในวันนี้นะครับผมเราก็ตื่นแต่เช้าเลยเพื่อไปทานสเต็กเนื้อใต้ต้นข่อยนะครับผมเป็นเจ้าเด็ดเหมือนกันที่มาเที่ยวที่เชียงใหม่นะครับ เพราะว่า ของเนี่ยหมดเร็วเราก็ต้องไปให้ไวนะครับผมไม่งั้นเราจะอดกินนะครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
ขึ้นมาเลยจ้า นะครับสองโต๊ะสองฝั่งแล้วก็ ป้าก็จะนั่งย่างแบบเนี้ยก็ต้องรอคิวกัน ให้กินให้เสร็จ เนี่ยเขาก็จะย่าง คนเดียวเลยย่างคนเดียวเก็บคนเดียวตักคนเดียว เป็นป้าคนเดียวเลย เราก็ มาต่อแถวรอกินนะครับ จะได้กินหรือเปล่าเนาะ รอคิว
ประมาณ3-4คิวเองไม่เยอะหรอก
แต่น่ากินนะ
อืม
แต่ วันนั้นจะร้อนพอๆฟ้า หมดพอดี หมดพอดีเลย ได้มานั่งแล้วเขาป้าเขาไม่รับคิวแล้วนะครับ
อืม
แค่ไหนแค่นั้น
ก็หลังจากที่กินหมูสะเต๊ะเสร็จแล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ดอยหลวงเชียงดาวนะครับผมโดยคืนนี้เราจะนอนพักที่ดอยหลวงเชียงดาวเป็น1คืนนะครับผมทำการจองที่พักไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวก็กำลังจะเดินทางขึ้นไปนะครับส่วนตัวยังไม่เคยมาที่ดอยหลวงเชียงดาวนะผมเคยเห็นแต่ ในรูปนะครับผมว่ามันสวยมากก็อยากจะไปเห็นกับตาตัวเองสักครั้งว่าที่ดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยมันจะสวยสักแค่ไหนนะครับ
เชียงดาว ปึ๊บเราต้องเลี้ยวซ้ายนี่ครับ เลี้ยวซ้ายลงไปเลย ขึ้นมาเลย ดอยเชียงดาวเนี่ย โอ้โห วิวน่าอลังการนะ
ติดอะไรอันนี้ก่อน
ต่อที่พัก ปึ๊บ เราจะพักเป็น เต็นท์นะครับเต็นท์นอน ก็จะเดินลงไปหน่อยมันก็จะเหมือน อยู่หน้าๆเลยมันจะเห็น ดอยหลวงเชียงดาวชัดมาก ทางเข้าก็จะดูลึกลับหน่อยนะ
เป็นตอนนี้
<laughs>
ระวังลื่นนะ
ระวัง
ใช้หนึ่งมีคนอยู่ละ เต็นท์2ถึงเต็นท์5 แล้วก็ไปใช้ห้องน้ำตาม นี่นะคะ
เราดูเต็นท์สองเนาะ
ได้จ้า โอเค เหลือเต็นท์2กับเต็นท์5
2 ถึง 5หรือ2 2กับ 5
เหลือสองเนี่ยเหลือสอง เราก็ดูก่อนว่าวิวตรงไหนที่มันสวย
ก็สรุปเราเลือกที่พักแล้วนะครับ เป็นเต็นท์หมายเลข 4นะครับผม เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ หน้าเต็นท์ก็จะเป็น ประมาณนี้ ข้างหน้าก็จะเป็น ดอยหลวงเชียงดาวเป็นวิวเลยนะครับ นี่ เดินมาได้ เป็นวิวแบบนี้ พรุ่งนี้เช้าก็มาลุ้นกันว่า มันจะมีทะเลหมอกไหม นะครับ ก็ นี่ก็เป็นเต็นท์เรา เรียบร้อย ก็น่าจะอยู่ได้แหละ แต่มันหนาวมาก ไม่รู้ว่าจะทนได้หรือเปล่า วิวสวยจริง เดี๋ยวจะมีข้าวเย็นมาเสิร์ฟนะครับ ไม่เกิน5 โมงเย็น เป็นเหมือน อาหารเหนือที่เป็นเขาใส่เหมือนเป็นถาดมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ่ายให้ดูด้วย โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละที่พักของเรา ชื่อว่า เคียงดาวโฮมสเตย์นะครับ ห้องน้ำจะ อยู่เดินขึ้นไปตรงนั้นนะครับ จะเป็นห้องน้ำแต่มันไม่มีน้ำอุ่นนะ แต่เย็นมาก ผมลองมาเข้าห้องน้ำแล้วเย็นมาก โอเคครับ ครับ กับข้าวตอนเย็นนะครับ จะเป็นขันโตกอย่างนี้ มีไข่เจียว มีผัดผัก มีแกง แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นพริก ของทางที่นี่นะครับ แล้วก็ข้าวเปล่า1โถ แล้วก็ อย่างเรากินเยอะก็ มีโรตีด้วย มีไส้อั่วอีก ปีกไก่2ไม้ข้าวเหนียวอีก ก็ถ้าพี่อิ่มก็มีของที่ขายอยู่นะครับผมก็เราก็ไปซื้อกันได้ นี่ตอนนี้อากาศกำลังหนาวกำลังเย็นเลย น่าจะฟินมากๆเลย ไปกินข้าวกันดีกว่า
เช้านี้กับมุมของดอยหลวงเชียงดาว แล้วก็ หมอกบางๆนะผมอากาศเย็นๆนะครับผม ตื่นเช้ามารู้สึกว่า อากาศดีมาก แล้วก็ เป็นวิวที่หาดูได้ยากนะครับผม ในส่วนของที่พักช่วงเช้าจะมีอาหารเช้าให้เราด้วยนะครับผมจะเป็นเซตข้าวต้มกับไข่ลวกนะครับ ในส่วนของ บ้านดอยหลวงเคียงดาวโฮมสเตย์นะครับผม ก็หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จเนี่ยเราก็จะเก็บของแล้วก็เดินทางกลับแล้วนะครับผมก็อาจจะมีนอนที่สุโขทัย1คืน แต่ก็คงไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ชมกันนะครับ ก็ จะเป็นการเดินทางกลับอย่างเดียวเลย ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามหรือรับชมวิดีโอนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ